สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 18ป่ะ วันนี้วันที่ 18 วันจันทร์นะคะ วันนี้แม่น้องม่อนก็นี่นะคะ น้องม่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่นะคะ แม่น้องม่อนมาช่วยป้าแมวแพ็คของแล้วก็วันนี้ก็นำบอนสีมาฝากไม่มากนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากขายนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาดูก่อนนะคะ มีไก่สุกสงวน มีไก่ราชาวดี เท่าที่เห็นนะคะ มีเพชรพันล้าน มีหงสุวรรณมีหงเหิน แล้วก็อันนู้นอะไรตะละแม่กุสุมาใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่เนาะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวมือป้าแมวจะบังเนาะ ด้านนู้นขายกระถางละเท่าไหร่เอ่ย
กระถางละ50 บาทจ้า
ทุกกระถางใช่ไหมคะมาชี้ได้นะท่านไหนจะเพิ่ม
ค่ะจ้า ทุกกระถางจ้า50 บาท
50 บาทหมดเลยใช่ไหมเพชรพันล้านกัดสีนี่ก็50
จ้า
บาทนะ
จ้า
นี่นะคะท่านผู้ชม หาตังค์เลี้ยงซื้อ
เลี้ยงค่าแพมเพิร์สม่อน
<laughs> นี่เป็นไก่เริ่มจะกัดสีนะคะ นี่น่าจะเป็นไก่สุกสงวนนะคะเนี่ยเขาเขียนชื่อไว้นะ ไก่สุดสงวนนะคะกระถางละ50 บาทหมดเลยนะ ใช่ไหม
ใช่จ้ากระถางละ50 บาท
อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ กัดสีแบบนี้แล้วนะคะ ไก่ราชาวดีนะคะ ก็กระถางละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม ถือว่าไม่แพงนะคะ นี่นะ ช่วยน้องม่อนนะคะช่วยน้องม่อนนะน้องม่อนบ๊ายบายใช่ลูก
ม่อนสวัสดีครับ
นี่นะคะ ค่ะป้าแมวก็แนะนำนะคะ นี่ลูกไม้นะคะ ลูกไม้แบบนี้กระถางละ50 บาทเหมือนกันนะ
กวนอู40 บาทจ้า
มาดูกวนอูกวนอู40 บาทนะคะ ไซส์นี้นะ ไม่ใช่ baby นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ baby นะนี่นะคะป้าแมวหยิบให้ดูนะ สวยนะคะ ทุกกระถางนะคะ40 บาท ทุกกระถางนะคะ กวนอูนะ นี่นะคะ แล้วก็ยังมีไหลด่าง กระถางละ50 บาทนะคะ ไหลด่างนะ ตามรูปภาพเลยเนาะนี่
แล้วก็ลูกไม้3กระถาง100จ้า
ด้านนี้ใช่ไหม
จ้า
นี่นะคะ ลูกไม้3กระถาง100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ รวมได้นะคะท่านผู้ชม3กระถาง100 บาทนะ นี่นะคะ3กระถาง100 บาทนะคะ ลูกไม้เขานะคะ รวมได้นะคะท่านผู้ชมวงกลมหรือ F แคปหน้าจอมาหาป้าแมวได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อไหม
มีแต่ไปในบ้านแล้วมันไม่มีคลื่นอยู่ในเขาจ้าใช้เบอร์ป้าแมวจ้า
งั้นเอาเบอร์ป้าแมวนะ
ค่ะให้ติดต่อมาป้าแมวเลยจ้า
ก็กระถางละ40 บาท ค่าส่งก็เหมา70 บาทนะคะท่านผู้ชม70 บาทนะคะค่ะนี่นะคะ มีไก่สุกสงวน ไก่ราชาวดี แล้วก็ มีเพชรพันล้านนะคะ นี่นะคะ เพชรพันล้านกัดสีสวยๆแบบนี้เลย50 บาทเนาะ50 บาทใช่ไหม
50 บาทจ้า
จะ50 บาทนะคะ กวนอูกวนอิมใบขาวก็50 บาท หงสุวรรณก็50 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะ ชอบอันไหนก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ ราคา50 บาทนะคะ
ม่อน
เป็นของป้าแมวนะคะ เทพทรงศิลป์แบบนี้นะคะ เทพทรงศิลป์แบบนี้กระถางละ80 บาทนะคะ ของป้าแมวนะ วันนี้ ไม่มีไม่กี่กระถางนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ วันนี้ป้าแมวลดเลยนะคะ กระถางละ80 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะ ต่อมา มงคลทรัพย์ไซส์แบบนี้สีสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มงคลทรัพย์กระถางละ80 บาทนะคะ มงคลทรัพย์นะคะ กระถางละ80 บาทนะคะสวยๆนะ ค่ะด้านนี้เป็นสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์กระถางละ80 บาทเหมือนกันนะคะ สีมหาโพธิ์เป็นบอนป้ายเป็นบอน ใต้ใบจะมีหูนะคะ สีมหาเป็นมหาโพธิ์เป็นบอนเก่านะ ต่อมาเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังไซส์กัดสีแบบนี้แล้วกระถางละ100 บาทนะคะ กระถางละ100 บาทจ้ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มีแค่นี้นะคะเซตสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วนะคะ ของป้าแมวหมดแค่นี้นะคะ ชมพูทวีปลุ้นด่างก็อยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะค่ะ ต่อมาผีเสื้อสมุทรสวยๆนะคะ วันนี้เซลล์ให้อยู่ที่กระถางละ80 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ นี่ค่ะ เพชรราชาอยู่ที่100 บาทนะคะ ยอดมงกุฎลุ้นด่างก็อยู่ที่100 บาทนะคะ ทวีลาภกระถางละ100 บาทนะคะ กระถางนี้มี2ต้นนะคะ กระถางนี้มี2ต้นนะคะ ทวีลาภอยู่ที่150 บาทนะคะ นางไหมอยู่ที่70 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ มีแค่นี้นะคะ ดาบฟ้าฟื้นก็อยู่ที่80 บาทนะคะ ดาบฟ้าฟื้น เพชรพันล้านเหลือแค่นี้แล้วนะคะ3กระถาง100 บาทนะคะ ก็ยังไม่กัดสีนะ ยังไม่เหมือนของแม่น้องม่อนของแม่น้องม่อนเขาจะสวยกว่านะคะ อันนี้3กระถาง100 บาทจ้ะ ต่อมาเป็นหงเหินนะคะ หงเหินไซส์นี้ ยังไม่กัดสีนะคะ อยู่ที่กระถางละ50 บาทนะคะ เหมือนกันนะ ทศกัณฐ์กระถางละ200 บาทนะคะ ทศกัณฐ์ค่ะ200 บาทนะคะ ต่อมาเป็นมนต์สวรรค์ของป้าแมวนะคะ มนต์สวรรค์ของป้าแมวอยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะ มนต์สวรรค์นะคะ กระถางละ200 บาทนะคะ มนต์สวรรค์นะสวยๆนะคะ เอกราชอยู่ที่150 บาทนะคะ เอกราชจ้ะ ด้านนี้ดาราลายนะคะ มีชื่อว่าดาราลายนะคะ กระถางละ200 บาทนะคะ ดาราลายนะ หมดแล้วหมดเลยจ้า ไม่มีแล้วนะคะป้าแมวล้างตู้แล้วนะ ไม่มีแล้วนะคะ มิตรไมตรีเหลือ3กระถางนะคะ มิตรไมตรีเหลือ3กระถางกระถางละ80 บาทจ้ะ ไม่มีแล้วนะคะ หมดแค่นี้นะ ของป้าแมวหมดแล้วนะคะ วันนี้ขายออกจากตู้ให้หมดเลยนะ รัตนบุรีเหลือ2กระถางนะคะ กระถางละ150 บาทจ้ะ รัตนบุรีนะ แล้วต่อมาเพชร7สี ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ไซส์แบบนี้เลย ป้าแมวให้100 บาทนะ มีแค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยจ้ะเพชร7สีนะคะ ต่อมาเป็นชายชนนะคะ บอนชายชนป้ายสวยๆนะคะ กระถางละ250 บาทนะคะ ทุกกระถางนะคะ สวยๆนะคะ250 บาทค่ะ ชายชนนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ นพเก้าป้าแมวมี1กระถางนะคะ ป้ายสวยเลยนะคะนี่นะคะนพเก้านะคะ ให้กระถางละ400 บาทนะคะนพเก้านะคะ400 บาทจ้ะ ส่วนเจ้าจักรพรรดิ350 บาทนะคะ เจ้าจักรพรรดิ350 บาท ต่อมาเป็นไก่อัมพันธ์ของป้าแมวนะคะ ไก่อัมพันธ์ของป้าแมวอยู่ที่กระถางละ150 บาทนะคะ ไก่เดชาอยู่ที่100 บาทจ้ะ ไก่ฝรั่งอยู่ที่100 บาทนะคะ นี่นะคะ เป็นบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ ป้าแมวขอสวัสดีและขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวตลอดมา ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับบอนสีของป้าแมวนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ